สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง มื้อนี้กาน้าก็แต่งโตแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สิเป็นงานบ่าวเต้เด้อพี่น้อง เอ้า ไปเบิ่งข้างล่างเด้อพี่น้องว่าเพิ่นเตรียมหยังแหน่หยังแหน่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาแต่เช้าพี่น้อง มาเซ็ตเบิดโต๊ะตั่งพี่น้อง ที่มันเขายังบ่ทันเสร็จเนาะ มาจัดโต๊ะจัดตั่งแล้วก็เซ็ต แล้วก็แก้วบอกแก้วเบียร์เนาะพี่น้อง งานก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย แขกคนมาหลายก็สิเอาขึ้นเทิงเฮือนอีกแล้วพี่น้อง ทางด้านนี้ก็สิเป็นแม่ครัวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สละวนแต่เช้าแล้วพี่น้องเอ้ย ลงมาเฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่แหน่ จัดแจงเป็นประเภทพวกผัก พวกกระปอกกระปุ้นพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง แกงปลาเด้อพี่น้องเด้อ แม่เฒ่าจีด เอ้า
สบายดีพี่น้อง หมดสุผู้สุคน
น้ำข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อ
มาบ่จองลง
ผูกอยู่เทิงเลยว่าแขนน่ะแม่ แม่เฒ่าจีด อยู่เทิงเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เทิงเฮือนโตกะน้าถ่ายให้เบิ่งหม่องใด
อันนั้นนะ ผ้าพ่อเฒ่านะมาเฮ็ดอันนั้น
โอ้
เขาเจ้าอันนั้นยังบ่ได้เอาลงเนาะ ผ้าอันบังแดด
ส่วนทางด้านนี้ก็ยังเป็นอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ แตงโมเนาะ ที่เขาผ่าๆแล้วมาใส่แพ็คไว้แบบนี้พี่น้อง เป็นเตียงพอดีคำแล้ว โอเคพี่น้อง ทางนั้นก็ยังหมากหุ่งอยู่แม่ครัวครับพี่น้องเอ้ย ทางด้านนอกเด้อพี่น้องเด้อ ทางยูทูบเบอร์เฮา น้องแนทพี่น้อง <laughs> ยูทูบเบอร์มาแต่เช้าเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ งานผูกแขนสาวอ้นน้อย งานสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ จะเอาเบียร์มาส่งพี่น้องเอ้ย ผูกแขนก็ประมาณ 8 โมง 9 โมงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ พระเอกเฮาลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้า พ่อเฒ่าแอ
พี่น้อง ผมยังบ่ได้หวีเลย
เอาเบียร์มาส่งเนาะ
สบายดีพี่น้อง
แต่งใส่เสื้อคือเสียเดียวเลยนี่พี่น้องเอ้ย
ใส่คือกันแล้วพวกกับเมียเจ้า
สีเดียวเลยพี่น้องเด้อ
พวกกับเมียต้องใส่คือกันเลยพี่น้อง
เออ เริ่มจัดสรรสาวน้อมก็เอาลูกเลยพี่น้อง
สบายแล้ว สบายแล้ว
<laughs> สบายดีเนาะ
ร้านกะ
เออ
คูณ
หมอนบ่
เออเพิ่นซอยมอน
เออซอยมอน
พี่น้อง
บางคนก็ซอยหมอน
พี่น้อง
บางคนก็ซอยอันนั้นเนาะเป็นหมอนเป็นเงิน
ทางหมอน เออ
เจ้าบ่าวเด้อพี่น้องนี่ <laughs> ก็ยังเพราะนั้นน่ะ หาหนาวนี่ยังควบคุมอยู่พี่น้องสุดเพิ่นก็ เออ แต่พอเท่าแอนสิเริ่มโอเคแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ขึ้นมาแล้วพี่น้อง เพิ่นเอาเสื้อ คลุมปกอยู่เลยพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สาวน้องก็เอาดานเด้อพี่น้องเด้อ
น้องเมย์น้องเมฆน่ารัก
น้องเมฆเด้อพี่น้องเด้อ
พอเอาอยู่เฮาแบบนี้เบิดมือกันยังได้
เบิด
มันให้อยากกินข้าวกินนมที่ส่วนไอ้เนาะ ให้มันจะ
พาขวัญกับอามาเด้อพี่น้องตั้งไว้ ตรงนั้นเท่านั้น วางปูพรมแหละ ปูสารบ่ตั้งเซิงคือเด้อหัวหน้า แม่เฒ่าเราบอกว่าเออ ตั้งชื่อขาคือเฮือนมันสิคลำพี่น้องเพิ่นว่า เออโอเคแล้วก็ โอ้ย นี่พี่น้องอะไรกับน้องซ้ายสาวน้อยครับ
พี่น้องเลย แต่งตัว
เบา
เข้าขอบว่า
เม่นกับเบาตูนนะพี่น้องเด้อ
บ่แม่น
<laughs> เจ้าบ่าวเพิ่นทางล้างเพิ่น อายเคยเด้อพี่น้องเนาะ แขกคนก็เริ่มทยอยมาเด้อพี่น้องเด้อ
เองแล้ว
เล็บพูดเอง
เองแล้ว เดี๋ยวคืออุ้ยได้
อันนี้ก็เป็นพ่อปู่เด้อ พอสบายดีพี่น้องนะพ่อ เพิ่นนั่งกินกาแฟกับสหายพี่น้อง คนหนุ่ม
พูดมึงนักเลงใหญ่
<laughs>
นักเลงใหญ่
เลงใหญ่ พอวันก็มาเลยเด้อพี่น้อง
ไปนอนบ้านพักบ่พี่น้องเอ้ย อยู่ดีกันหลายคนแล้วก็เลยพากันไปนอนบ้านพัก
แม่นแล้วบ่พอกันบ่นอน
เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องสาม
กันหน้านอนอยู่พี่เด้อพี่น้องครอบครัวนอนเทิงเฮือนพุ่นล่ะ แขกคนก็เริ่มทยอยมาเลยพี่น้องเอ้ย แขกผู้ใหญ่กันเนาะ ตอนนี้เจ้าสาวก็ แล้วเด้อพี่น้องเด้อเจ้าบ่าวเจ้าสาว กำลังเฮ็ดบทบันทึกอยู่พี่น้องเอ้ย สาวน้อยสบายดีพี่น้อง <laughs> โอ้จะบ่จื้อเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เจ้าสาวเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เอาเพิ่นก็เริ่มเข้าพาควันแล้วพี่น้องเอ้ย ຍິ້ມແຍ້ມແຈ່ມໃສແລ້ວ ເປັນຜູ້ເຈົ້າສາວເນາະ <laughs> ພີ່ນ້ອງ.
ໄອ້ນາ ເປັນຫຍັງເຈົ້າສາວ
ໄດ້ໄໝ? ຊິມາອຸ້ມແລ້ວແມ່ ຊິໄດ້ກິນບໍ່?
ມັນຍັງມືດໆນະພີ່ນ້ອງ ເພາະມັນແຈ້ງທາງສານເນາະ. ແຂກກໍເຂົາເລີ່ມທະຍອຍມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເປັນຄອບຄົວບ່າວເຕ້ກະ <laughs> ກຳລັງມາ ກຳລັງຊິຮອດແລ້ວ. ນີ້ກໍເປັນເວລາກໍຊິຮອດ 9 ໂມງເຄິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ມາ ໃສ່ ເຊີນມາຜູກແຂນເດີ.
ແຂກຜູ້ໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວເຕ້ຢາກສະບາຍດີກ້ອງຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີກ້ອງ 24 ຊົ່ວໂມງ.
ໂອ້ ນັ່ງລຽງ.
ເອົາແຕ່ນັ່ງໃສ່
ໂອ້ ແຈ້ງຄັກເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ມຸມນີ້ແຈ້ງເດີ.
ຜູ້ຊາຍມານັ່ງທາງພີ້
ຜູ້ຊາຍນັ່ງທາງ
ຜູ້ຊາຍນັ່ງພີ້ ຜູ້ຍິງໄປນັ່ງທາງພຸ້ນ.
ນັ່ງຍາກກັນໄດ້ບັດນີ້ ຕິດພຸ້ນ.
ເອົາ ຍິ້ມໆ ດູຖ່າຍຮູບກ່ອນນີ້ ສາວນ້ອຍ.
ໂອ້ຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ລ້າງຢາດອກ ລ້າງໄດ້ ບໍ່ລ້າງມັນຂີ້ບໍ່ຄັກ.
ຊິລ້າງເບຍ 30 ລັງ.
ລ້າງຢູ່ນີ້ກໍແລ້ວດ້ວຍແຫຼະ.
ຢ່ານະ ໄປບອກແລ້ວ
ເມືອງງາມຍາມດີ
ເລີຍ.
ໃສ່ກໍໄດ້
ໃຫ້ທາງອາວສົມພານເພິ່ນມີແນວໃດກໍແມ່ນຢູ່ໃນນີ້ແຫຼະ.
ອ່ານໃຫ້ຟັງເນາະ ຂໍອະນຸຍາດເນາະ ອ່ານໃຫ້ຟັງເດີ. ສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວ ສັນຕິພາບ ເອກະລາດ ປະຊາທິປະໄຕ ເອກະພາບ ວັດທະນະຖາວອນ ໃບຢັ້ງຢືນການແຕ່ງງານ ຫຼືວ່າພັກສູ່.
ບໍ່ໄດ້ຄ້ຳຂ້າງເພິ່ນບໍ່?
ຫາແນວມາຄ້ຳໄດ້ຈັ່ງສຽງ ງົງ ເນາະ ອີງຕາມການຕົກລົງເປັນເອກະພາບກັນລະຫວ່າງສອງຝ່າຍ ຝ່າຍຍິງ ແລະ ຝ່າຍຊາຍ ຊຶ່ງມີລາຍລະອຽດດັ່ງນີ້. ໃນວັນທີ 4 ເດືອນ 2 2022 ເວລາ 10 ໂມງ ໄດ້ມີການເຮັດບົດບັນທຶກສູ່ຂໍ ສູ່ລະຫວ່າງບ່າວສາວເນາະ ຂອງບ່າວສາວລະຫວ່າງທ້າວເຕ້ ອາຍຸ 33 ປີ ບ້ານໂພນສະຫວ່າງໃຕ້ ເມືອງນະຄອນໄກສອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ເປັນຝ່າຍຊາຍເນາະ ແລະ ນາງດາວພະສຸກ ອາຍຸ 28 ປີ ບ້ານມາໄຊ ເມືອງມາໄຊ ແຂວງຄຳມ່ວນ
ແຈ້ງ
ຊຶ່ງເປັນລາຍລະອຽດໃນຄ່າການສິນສອດມີດັ່ງນີ້ ໜຶ່ງ ໝູ 50 ກິໂລ ເຂົ້າສານໜຶ່ງສອບ ເບຍ 30 ລັງ ເຫຼົ້າຂາວ 10 ລິດ ນ້ຳຫວານສາມແກັດ ແລະ ນ້ຳດື່ມແປດແພັກ.
ເນາະ. ອັນນັ້ນແມ່ນ ແລະທັງໝົດນີ້ແຫຼະແມ່ນຂຶ້ນພ້ອມຕົວທ້າວ ແລ້ວແມ່ນຂຶ້ນພ້ອມພັກສູ້ນີ້ນະ 10 ລ້ານເນາະ ຖືວ່າຍັງຄ້າງນຳຕົວທ້າວນີ້ແຫຼະ ຍັງ 10 ລ້ານກັບຄຳບາດໜຶ່ງເນາະ. ທັງໝົດນັ້ນຈຶ່ງ ນັ້ນມັນຖືວ່າອັນນີ້ເຮົາເຮັດແບບເປັນລ່າງໆໆໄວ້ຊື່ໆ ແຕ່ຮອດມື້ແຕ່ງມື້ດອງແລ້ວ ມັນຊິມີລ່າງຂອງການຈັດຕັ້ງຂອງທາງພາຍໃນເຂົາເຈົ້າມາເຮັດລະອຽດດອກເນາະ. ບັດນີ້ຖືວ່າ ດັ່ງນັ້ນຈຶ່ງໄດ້ເຮັດບົດບັນທຶກສະບັບນີ້ໄວ້ເປັນຫຼັກຖານ ມາໃສ່ວັນທີ 4 ເດືອນ 2 2022 ເນາະ ແລ້ວເຊັນເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວ ແລ້ວກະຍາມຝ່າຍຍິງຝ່າຍຊາຍເນາະ. ອັນນີ້ກໍຖືວ່າມາຮອດນີ້ກໍຖືວ່າໝົດພິທີທາງການຈັດຕັ້ງນີ້ ອ່ານໃຫ້ຟັງລະອຽດຄືແນວນັ້ນເນາະ. ຕໍ່ໄປທາງສາສະໜາເພິ່ນ ທາງຮີດຄອງປະເພນີ
ທາງຮີດຄອງປະເພນີເພິ່ນ.
ກໍຖ້າເຈົ້າບ່າວຍັງບໍ່ທັນມາເລີຍ.
ຄືວ່າກໍຄືຖ້າແມ່ເຈົ້າບ່າວກ່ອນ.
ແມ່ເຈົ້າບ່າວ
ແມ່ເຈົ້າບ່າວກ່ອນບໍ່ ກຳລັງມາ.
ກຳລັງ ກຳລັງ
ເວລາ ມັນເລີຍເວລາ
ເລີຍເວລາ
ບໍ່ທັນຮອດ 10 ໂມງ.
ລາວຖ້າຍາດຂອງທາງຝັ່ງບ່າວເຕ້ກັບພີ່ນ້ອງມາຮອດແລ້ວ ອີກໜ້ອຍໜຶ່ງກໍມາຮອດແລ້ວເນາະ. ເຕ້ກໍມາແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ສັນວັນດີເນາະ ໄລຟ໌ສົດງານແຕ່ງງານຂອງສາວ
ມືກ້ອງກໍຫຼາຍຢູ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເປັນ 10 ກວ່າຊ່ອງ ກໍທັງເປັນທັງຍາດຜູ້ໃຫຍ່ເນາະ ທາງການຈັດຕັ້ງເພິ່ນ ຍັງຖ້າຍາດບ່າວເຕ້ເພິ່ນຕຽມໂຕຢູ່ພີ່ນ້ອງເດີ ເຂົ້າຫ້ອງແຕ່ງໂຕກ່ອນເນາະ. ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ຫຍັບຂຶ້ນມາພີ້ ຫຍັບຂຶ້ນມາ.
ມາເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ເອົາອີກແຫຼະ ໂອ້ ໄປຊິໄປພໍ່ໜູ
ທຳມະດາເນຍ ອັນນີ້ມັນແພງກວ່າຢູ່ເດີ ເອົາໃບນັ້ນມາບັງເອົາ ໃບນັ້ນໄມ່ມີພາສາເມຈີ ໃບຄູນໃບຍໍໄປໃສ່.
ລົມຄືເກົ່າແລ້ວ.
ໄປພຸ້ນໄປຍໍຈະໄປມີໃສ່ຈອມມັນ.
ສະບາຍດີທັງ 150 ຄົນ. ໃສ່ໄມ້ຢູ່ບໍ່? ໃສ່ໄມ້ຢູ່ບໍ່?
ກໍຊິເປັນຝັ່ງເປັນຝາມື້ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ສາວອ້ນນ້ອຍກັນເນາະ <laughs> ທັງເຈົ້າສາວເຈົ້າບ່າວເນາະ.
ອັນນີ້ກໍໄຕ້ທຽນ.
ເລີ່ມພິທີເລີຍບັດນີ້.
ສາວອ້ນບໍ່ໄລຟ໌ສົດ.
ສະບາຍດີທັງ 159 ຄົນ.
ຮະ?
ຕັ້ງອົກຕັ້ງໃຈເດີ ເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວ. ໃຫ້ຊິເປັນສິລິມົງຄຸນຕໍ່ຕົວເອງ ກໍຕັ້ງອົກຕັ້ງໃຈ ຕັ້ງສະຕິ. ຕອນນີ້ກໍສະຫຼະໂສດໃຫ້ພວກເຈົ້າ.
ເອົາກັນໄດ້ສາມມື້ເລີກແລ້ວ ເລີກແລ້ວ.
ສາມມື້ມັນໜ້ອຍ ເອົາສອງມື້ຊະ.
ເຊີນ ເຊີນເດີ ໂດຍ ຂໍອະນຸຍາດເປັນຕາກ້ອງ.
ມີກະຕຸ້ຍ.
ສະບາຍດີທັງ 167 ຄົນ. ແມ່ບ່າວເຕ້ ມາຍັງຄັບ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວຄັບ ມາແລ້ວ ນັ່ງຢູ່ຂ້າງຫຼັງນີ້ ແມ່ບ່າວເຕ້ກັບເອື້ອຍກັບພີ່ສາວເພິ່ນ.
ຕິດຕາມເດີ.
ດຽວທາງຝັ່ງນັ້ນກໍຈະຄາລູກນ້ອຍຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມາພີ່ເອີຍ ເອົາມາພີ່.
ໃຫ້ບໍ່?
ພາບມົວພະວັນ ສັນຍານບໍ່ຄ່ອຍດີ.
ໝູເຈົ້າຫາ.
ແລ້ວພໍຊິຕັ້ງກ້ອງ ຊິຕັ້ງກ້ອງແລ້ວສັນຍານມັນ
ແລ້ວ ນີ້ຄືວ່າເຮັດພິທີດັ່ງກ່າວແລ້ວ ຂໍໃຫ້ພວກເຈົ້າທັງສອງ ຈົ່ງເປັນຜົວເມຍກັນໂດຍສົມບູນເດີ ມີຄວາມສຸກຄວາມສະບາຍ ມີຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ຢູ່ພ້ອມກັນຮັບ
ຮັບຂວັນເດີ.
ລົງປິ່ນໜ້າເຂົ້າມາ.
ເອົາໝອນມາໄວ້ເທົ້າມັນແນ່ ໝອນທັງສອງຄົນນີ້ ໝອນຢູ່ຫັ້ນກໍໄດ້. ແກະອອກ ແລ້ວເວລາເຂົານົບເຂົາເທົ້າມັນຈະບໍ່ປວດແຂນ. ເອົາໝອນອອກມາ ແກະອອກມາໂລດ ທັງສອງຄົນ ເວລາເຈົ້ານົບມັນຈະບໍ່ປວດແຂນ ເວລາມັນເທົ້າໄດ້. <laughs> ຄົນອ້ວນ.
ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ ທັງ 176 ຄົນ.
ທາງດ້ານຫຼັງກໍໄລຟ໌ສົດເລີຍເນາະ.
ເຂົ້າມາຍິນດີກັບ
ຊ່ອງຫຍັງເດ້ນະ? ຊ່ອງບ່າວອຸ້ຍເລີຍ.
ຜົວເມຍໃໝ່ເນາະ ເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວ.
ເອົາ ຕັ້ງໃຈຮ່ຳລາຮັບພອນເດີ.
ໄດ້ແລ້ວ.
ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ.
ມືເບື້ອງໜຶ່ງ
พุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรนังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรนังคัจฉามิ สังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรนังคัจฉามิ สาธุสุนันตุโพโจเยเทวาสังฆาสัมมนากตาดุลาเทวดาเจ้าทั้งหลาย
ให้นะพ่อ
สัพเพกเมที่อยู่บนสวรรค์ชั้นกามภพหกชั้นรูเปในหูพรหม16ชั้น
จักนาที
คิริสิขาลตเตจงยัดเขาละเหวหวยจันตลิเขวิมาเนในวิมานและอากาศ
สอง
ทีเปตนเยทวีปต่างๆมีอุดรและครุทวีปเป็นต้นลัตเตตนอยู่ในของเขตเตนลาว คาเมตนอยู่ในหมู่บ้านตะลุวนากหาเนตนอยู่ในพงไฟและป่าไม้ ที่หาวัตถุมีเคเตตนอยู่ในเฮือนซานและไฮนาทุกแห่งพุ่มมาตนสถิตรักษาอยู่ภาคพื้นแผ่นดินอันมีแม่น้ำธรณีเป็นเข้า
อ้นเดี๋ยวเบิ่งอันนั้นโพ
สลทาลวิโทเนยคาคันธปนาคาขอเชิญทางพญาเวสสุวรรณผู้เป็นราชาของยักษ์คันธรและพญานาค ติดคันตาทันติเกยังทางอยู่ไกลและอยู่ใกล้ได้ยินว่าข้าเชิญแล้วโปรดจงเสด็จลงมา ให้ลาภให้พรแก่ท้าวเต้ นาง
อ้น
อ้น
นางอ้น
ขอให้มีคู่ทั้งสองนี่จงมีความสุขกายสบายใจตราบต่อเท่าอายุเจ้าบุญกองอาเดิน
อันนี้ก็แม่หมอสูตรนะจ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หมอพร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทู อนุตตโรปุริสาธรรมสารติสถาเทวมนุสสนังพุทโธภะคะวะติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทู อนุตตโรปุริสาธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภะคะวะติ พุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรนังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรนังคัจฉามิ สังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตัง ยาวนิพานังสรนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรนัง
ทางนั้นก็ยูทูบเบอร์ขึ้นมาเด้อพี่น้อง
มิ สังฆังทุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรนังคัจฉามิ ตาติยัมปีพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสรนังคัจฉามิตาติยัมปีธัมมัง อายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพานังสรนังคัจฉามิตาติยัมปีสังฆังอายุวัฒนังเตชีมาลัสสะจปาปิมะโตปลาชโยอุโกชโยโพธิมเดปโมทิตวา สายตันทาเพสยตัทานาคนาคคณนาคคณามเหสิโนไสโยปี มีความยินดีมาบาชีสู่ขวัญเท่าเต้นาง
ยูทูบเบอร์ทางหลังเลยทางหลัง
อ้น ขอให้มีโชคขอให้หายทุกโศกโศกาหายทั้งโลกาคือไปพยาธิหายทั้งหมู่บ้านแล้วจังให้ ทางวัดไอเจ็ดเป็นอันยวดยิ่งถูกจงชิงคนตายสัพพะอันตรายจงสูญหายวินาศ เงินตายขอให้มันจงหายไปนำปีเก่าปีไม่เข้านี่ก็ให้เจ้าได้รับผู้ดีทรงสุขขนาดก็ให้มีอำนาจอยู่สร้างของเมือง ขอให้สมพันเพื่องลือซาทั่วเต้าโศกรับเขาลือลังไหลมาทั้งเงินตาแก่แหวนแสนจริงสร้างมามิ่งฝูงงูงัวควายเคาะจะได้เห็นเข็ดจะได้หู้ ยามเจ้าอยู่ก็ขอให้มีไส้ยามเวลาจะไปก็ขอให้มีโชคหวานโยกมาอยู่คงทานก็ให้มีบริวารลงลายเป็นเงิน นอนตื่นก็ให้ได้เงินพันนอนฝันก็ให้ได้เงินล้านออกจากบ้านบ่แต่แนวสิ่งที่เป็นเงินเป็นคำ คนอำมหิตหัวใจดำอย่าคายมาใกล้คนอยู่ใต้ลุ่มฟ้าให้มานอบเคยชินให้มายิ่งดีรอบทั่วประเทศ ทั่วขอบเขตโลกาให้เขามาสักการะบูชาทุก
ยิ้มแม่โอน
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กับช่อง
บรรยากาศ ขอ ให้เขามาสัก
กาหน้าเด้อพี่น้อง
การะบูชาทุกวันขาด
ยิ้มแม่บอเตะ หนึ่งสอง
ขอให้มีอำนาจข้าศึกศัตรูขอให้เอาเป็นผู้อาจารย์คำสั่งโชคลาภลังรู้หลัง โชคลาภลัง สัพพะกาลังยังเต็มดีคือเก่าตัวลูกเท่าตลอดฤดูกาล ยัตตโลธรรมาวุฒิธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ
ไว้ที่ทู
อโลคายาหาปฏิภาณหกอธิปไตยเจ็ดจงเสด็จมาอยู่ในขันธสันดานทุกวันขึ้นกับเขา
เออเอามาฮะเอามาให้หลาน เอามาจะซีห้าทู
ยูทูบเบอร์เลยเนาะ
ตลอดเท่า นั้นก็ข้าเถิน
หลายกล้องหลายมุมเลยน้องเอ้ย
ว่ามาเด้อขวัญเอ
เอาไปขวดผู้แกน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 
ย
ผู้แกนเอานะแม่ผู้แกน
ขวัญแข่งมาอยู่แข่งลีลาขวัญขามาอยู่ขาลีลายเข้าสู่ค่ายใหญ่ยา ยามคนมาหาวหานแหนแห่เท้าขึ้นหานางติดหัวหางขุดนาคเล่าเรียกอาบที่หลวง ในดวงธรรมกะไว้ที่นั่งให้สมควรบนระบวนอินเต็งไว้ว่าให้
เริ่มผูกเด้อพี่น้องเด้อ
บอกว่าพวกเฮานะแม่ผูกเอาซะ
เป็นคู่แก้ว พ่อแม่เฒ่าแก่ผูกจะแล้วให้จะเป็นคู่เทียมสองให้จะมาคน
เอาผูกบัตรแล้ว
เออให้แม่ผูกก่อนเด้อพี่น้อง
กองเทียมลูก พ่อปกไว้เป็นเฮือนสองอุ่นเฮือนลูกลาหักเห็นมาเทียมกัน
นกมา
อายิงชายอย่าน้อยคอยสมใส่ให้เจ้าเป็นพ่อแสน ของคำแน่นให้จะมีทุกสิ่งสร้างมามิงอันคำพญาธรรมตัวองค์อ่านมีเจตกาลือซาตามตำรากะไว้ อินทันไทยถวายพรเป็นคำสอนสองโลกโตขันแก้วหักปากขวัญ เหมือนสวรรค์มาตั้งแต่งอินไทยแบ่งไทยสอนดอกไม้ซ้อนแสนเก้าบาทนี้ขอเชิญเล่าขวัญพวกเจ้าพร้อมกันทั้งสอง ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อ
มาเด้อ
มานำทางคนขวัญตาและคนมือขวัญตาคนตาและคนแก้วแก้วและคนข้างคนแอวบางคนนมปากคอไปจะมานั่งรอบคอมของขวัญ มานำทางคนกองมานำปองคนเที่ยวมากินข้าวต้มและข้าวหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อย น้ำเพียงอึกก็ให้ยาวยังน้ำเพียงพังก็ให้เจ้าลอยน้ำเพียงตัวหอยก็ให้ลอยตามนำทางไม่ไวอย่าได้ช้า ให้หันหน้าตามาว่ามาเด้อขวัญเอ้ย
เอ้ย
มากินข้าวต้มและข้าวหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อย มากินกล้วยกินต้อยกินเต้าหู้สีมีทั้งบุหรี่มีหมากมีหลายหลากอาหาร เต็มปลาพันและปลาโตกมีแต่ไก่ผู้โอบตกใจปลาควันก็จะจัดจำเจ้ามาเข้าอยู่เสวย ว่ามาเด้อขวัญเอ้
เอ้ย
ย ขวัญจำฮอดกลางเราอย่าได้นั่งซุ้งขวัญจำฮอดกลางดงอย่าได้นั่งสูบขวัญจำฮอดกลางโคกอย่าได้นั่งเหงา ขวัญจำฮอดปลาเล่าอย่าได้นั่งถาขวัญจำฮอดปลาว่าอย่าได้อยู่แคมทาง ขวัญจำฮอดปลายางอย่าได้นั่งไห้ขวัญจำฮอดเถียงไห้ก็อย่าได้นั่งสูบยา
เป็นพี่สาว กับแม่บ่เต
ขวัญจำฮอดเถียงนาก็อย่าได้นั่งลี่ขวัญจำฮอดนี่ให้ทอดหัวลงนอน
สบายดี 340
มาคอนคอนอย่าได้ชะทานให้เจ้าขึ้นสู่บ้านมาสู่เฮือนตน
45 คน
เฮือนมึงคุณหลังใหญ่มีทั้งสัตว์เสือไม้
จะอ่อนมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ตัวยาวนี่นะถุงอยู่
มอนปลาผามีทั้งผ้าห่มผ้าผืนอาด
ตัวนี้เอาตัวนี้แหละ
มีทั้งมั่งมังกาดกันยุงพวกพ่อลุงไม่ป้าคอยท่าหับขวัญว่ามาเด้อขวัญเอ้ย
เออ
เด้อ
กินข้าวปีให้เจ้าหาแก้วหมากปีให้เจ้าคายให้เจ้าคืนมาในเอาเต้า
ปุ่งน้ำหลังก็ได้
ให้จะมาอยู่สร้างบัดแม่มันดาทั้งปิตาและคนเชื่อเจ้าจะได้โดนให้กินโคคา
เอออันนี้ห่อเอาขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาว ยังอยู่ที่ ให้พ่อแม่ทางเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ให้ได้กลับขึ้นมาสร้างเนื้อตัดตัวตาบเท่าเทละกามุนก็ขาเท
ผูกเอาขวัญลูกกับเจ้า เออ
น
เออ
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสหสิทธิภวันตุเต
มัดมัดมัดใหม่เฮ้ยมัดใหม่ไปเลยนะ
เอาเจ้าสาวยิ้มแน่เจ้าสาว
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอา
เจ้าสาวเจ้าบ่าวยิ้มแน่เดี๋ยวที่เพิ่นบอกนั่น
เอาตัวเปล่า
นะ
มันบ่ลงสีนะเนี่ย เบาเตะ บ่ได้บ่พาอยู่
ลุกแบบโยกก็ได้ปะ
เออโยกได้
เป็นยังคือเอาอันนี้คัดไปนะ บอกคือไม่ถูกคัดไปนะ
มึนเจ้านั่งจะไปมึนนะสะตอนนะ
บอก
เออเจ้าจ้อยเลยซะ
มึนตี
ไป
มันนี้เขาใหญ่ก็ผูกแขนให้เอาคนใหญ่ผูกแขนให้บอก
ไป ไปผูกแขนให้ลูกก่อนไหม พ่อเป็น พ่อเฒ่าแล้ว
เริ่มผูกกันแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ ขออนุญาตยืนได้อบัดนี้ลอยขาให้เด้อพี่น้อง
ก็แบบขออนุญาตลูกเดี๋ยวเจ้าไพ่สมมุติ
<laughs> เออ
จับโทรศัพท์คลิป
อาจารย์เพิ่นผูก
ผูกแขนเด้อพี่น้องเด้ออ้นก็ได้ผูกไปเลยเด้อผูกแขน น้องนุ่งเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า อ่ะ
เอา
เออนั่นน่ะ
นอนอยู่ห้องไฟฟ้า
พอทวันเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เรียบร้อย
ผัวเราตั้งมุกตั้งใจได้บัดนี้ไหนหาลิ้นเออ
ได้โอนนะเบิร์ด
ไปหาแล้วบัดนี้
ภายในงานเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศ แม่เฒ่าน้อยเด้อพี่น้อง
เจ้าบ่าวแล้วผูกเจ้าสาวพี่น้อง
ผูกเฮ้ย
สบายดีสบายดี
ผัวแก้วเมียทิพย์
เพิ่นก็ ผัวยิบเมียแซว
ผัวเดียวเมียเดียวเด้อ เออบ่ได้ยินเบียร์เลยเนาะ
โอเคลาพี่ลาน้องไปก่อนนะพี่น้องขอบคุณไป ขอบคุณมากครับติดตามรับชมช่องกาน้าทุกคน
ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปก่อนเด้อมันชุลมุนพี่น้อง